ใจค่ะ เห็นน้องๆมีความสุขเราก็รู้สึกว่าแบบเออดีเนอะเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถสร้างความสุขให้กับน้องๆได้มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนวัยไหมคะนึกถึงวันเด็กของเราอะไรอย่างงี้
อะไรนะคะ
ย้อนวัยนึกถึง
ย้อนวัยไหมคะนึกถึง
ย้อน
วันเด็ก
วันเด็ก
วัยไหมเหรอคะก็ ไม่ถึงขนาดนั้นทำไมรู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นก็ไม่รู้นะคะเพราะน้องๆเรียกพี่พี่ปกติ ทุกคนจะเรียกแบบน้องขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ก็
ตอนนี้เป็นพี่แล้ว
ตอนนี้เป็นพี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็สนุกดีสนุกดีค่ะ
อืม
จริงๆตอนเด็กๆเรามีวีรกรรมอะไรที่แบบ
ค่ะ
ที่แสบๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มีนะคะ คือตอนเด็กๆ ตอนนั้นน่าจะประมาณอายุ5-6ขวบค่ะอยู่แบบอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยเราแบบซนมากคุณแม่บอกว่าห้ามยังไงก็ห้ามไม่ฟัง ปีนขึ้นไปแบบว่าบนชั้นที่วางทีวีอะค่ะ ทีวีใหญ่มากๆ สมัยก่อนมันจะเป็นหนาๆใช่ไหมเราก็แบบปีนขึ้นไปชั้นบนสุดแบบมิดเพดานเลยแล้วเราจะหยิบของอันนึง ทีนี้เท้าอะค่ะมันจะลื่นอะไรเงี้ยเราก็ไปปัดทีวีลงมาแบบแตกเสียงดังมาก คนข้างบ้านยังมาถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ตกใจมากเข้ามาในห้องแบบเกิดอะไรขึ้นแบบหนูเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเห็นสภาพแบบพอแม่เข้ามาแบบตกใจเราหัวเราะแบบก๊ากอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนเป็นลิงโหนอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่ตก
เราไม่ตกแบบปีนแบบอย่างนั้นอ่ะเหมือนลิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าแบบแสบมากๆตอนเด็ก แต่ประเด็นคือแบบน้องสาวขนมจีน2 ปีถัดมาพออายุเท่ากันค่ะทำเหมือนกัน
อ่ะ
โดยไม่ได้นัดหมายใช่แล้ว
เรียกว่าแสบทั้งบ้าน
ทีวีก็แตกไป2เครื่องเลย
หนูเจนถามถึงเขาดาวเลยเห็นว่าควงหนุ่มไป
ค่ะ ค่ะ
ยังไงคะไปที่ไหนยังไงมา
เป็นยังไง
ความจริงก็ไม่ได้ไปกัน2คนนะคะก็ไปกับทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยทั้งครอบครัวพี่เคนเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
สองครอบครัวเลย
ไปครอบครัวเดียวค่ะ เพราะว่าคุณแม่หนูไม่ยอมไปด้วย ใช่ใช่แต่ว่าก็มีแบบพี่พี่ไปกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
จะเรียกว่าทริปนี้มันเป็นทริปแบบว่าครอบครัวสุขสันต์
ก็ประมาณนั้นได้ก็ได้ค่ะใช่
เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างนี้เหรอคะ
ก็ความจริงแล้วถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไปทานข้าวเจอกันแบบตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่
ครอบครัวพี่เคนเขาว่าไงบ้างฝากฝังเราไหม
ไม่มีเปรยๆไหมคะ
ค่ะ
ครอบครัวพี่เคนเขาฝากฝังเราไหมคะว่าแบบเออพี่เคนดูแลเราอะไร
ฝาก
มีเปรยๆอะไร
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างนี้
ความจริงเขาก็แบบให้ดูแลกันและกันอยู่แล้วตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ความจริงแล้วเรื่องถ้าเป็นเรื่องใหญ่อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คงต้องใช้เวลา เพราะว่าขนมจีนก็มองว่าเรายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่มีโอกาสเลือกอย่าพึ่งสิ
แสดงว่าความสัมพันธ์ก็ราบรื่นดีหวานแหวว
ใช่ค่ะก็ดีค่ะราบรื่นค่ะ
มีของขวัญปีใหม่อะไรแทนใจกันไหมคะ
ก็มีค่ะมีค่ะ
เขาให้อะไรคะ
ก็เป็นแบบเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยแหละ
นาฬิกาอีกเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่ะ
แหวนหรือเปล่าแหวนหรือเปล่า
ไม่แหวนไม่แหวนอันนี้รออยู่ <laughs> รออยู่
เป็นแหวนมั่นเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็เป็นแบบว่าต่างหูอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่ขำๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจเราไหมคะถูกใจเราไหมคะ
ก็ถูกใจถูกใจค่ะ ให้อะไรก็ชอบค่ะ
แบรนด์เนมไหมคะ
<laughs> อะไรนะคะ
แบรนด์เนมไหม
ก็
แปดหลักอะไรอย่างงี้
ไม่หรอกธรรมดาไม่ได้อะไรค่ะ
เห็นว่าเขาจองแบบเห็นว่าเขาจองฮอส่วนตัวแบบไปเลย
อ๋อไม่ได้จองฮอส่วนตัวหมายถึงว่าคือตอนนั้นอ๋อเหมือนที่ลงรูปฮอใช่ไหมคะก็คือแบบที่บ้านเนี่ยพอดีว่าบ้านพี่เคนเนี่ยเขาไปสร้างบ้านอยู่ข้างบนเขาในเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเวลานั่งรถอะมันต้องนั่งไปประมาณ4ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าเกิดขึ้นฮอไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยไป
แต่ไม่ได้เป็นการแบบว่าจองเพื่อขนมจีนอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่ก็ไปกันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยละค่ะใช่ไปกับคุณอา
สวีทสองคน่
ไม ค่ะไปครอบครัวค่ะทริปครอบครัว
กลัวคนจะแบบอิจฉาอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ ก็ความจริงเราไม่ได้ออกตัวแรงขนาดนั้นนะคะเราก็เงียบๆตามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ใช้ชีวิตปกติมากกว่าไม่ได้แบบว่าอยากให้ใครเห็นหรือว่าอยากจะหลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามจังหวะของตัวเอง
แล้วเรามีโอกาสได้ไปบ้านที่เชียงใหม่บ่อยไหมคะ
ใช่ก็อันนี้ครั้งแรกค่ะเพราะปกติขนมจีนเนี่ยเป็นคนขี้งกมากแบบช่วงเทศกาลก็จะไม่รับไม่ไปเที่ยวไหนเลยแบบรับงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คุยกันแบบตลอดชีวิตที่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยได้หยุดแบบไปเที่ยวปีใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคเอาซะหน่อยละกันปีนี้อากาศดี
ก็เป็นการเคาน์ดาวน์ปีใหม่ครั้งแรกแล้วก็ไปเชียงใหม่เลย
ครั้งแรก ใช่ครั้งแรกเลยใช่ค่ะ ก็ดีค่ะก็ตื่นเต้นประทับใจดีสนุกค่ะ
มีแอบไปเขาน์ดาวน์กันสองคนไหมคะ
ไม่ค่ะคนเยอะมากค่ะใช่ <laughs> คนเยอะมากๆใช่ค่ะ
คบหาดูใจกันมานานสักเท่าไหร่แล้วคะ
อาจจะประมาณ2ปีกว่าค่ะใช่สักพักสักพักค่ะ
ถือว่าคนนี้คือใช่ที่สุดแล้วไหมหนุ่มจีน
ก็ถ้าปัจจุบันน่ะก็มีความสุขณตอนนี้อะค่ะแต่ว่าถ้าเรื่องในอนาคตเราก็ยังไม่อยากที่จะไปกะเกณฑ์อะไรมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังแบบ เราก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็ดูตอบเป็นดาราเนอะแต่ความจริงก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ